มาเลนมีใครรับไหมผมแทง RP ไฟแรกล้านหนึ่งอ่ะ4 คน4 ล้าน
มาผมรับ
อ่ะมาเอาโอเคนะ
มั่นใจว่ะ
เอามาเอา
น้ำ
ไอ้พวกนั้นมันตีไม่คิดอะไรไงแต่เราตีแบบฉลาดไงค่อยๆตี
ใช่เหรอ
เออ
ของผมมัน3%อะไอ้ที่มันตีฟรีมันอะ
เฮ้ย map airdrop ใหม่เรายังไม่ได้ไปดูเลย
มันเป็นโต๊ะอันนั้นนะมันล็อกเลขไว้ฮะ
กูนั่งปรับจอเล่นอยู่ชัดแป๊บนึง
ใช่เหรอ
ใช่ตี MK2 มันไม่ได้เปอร์เซ็นต์นะมันล็อกเลข มันต้องเหมือนเราสุ่มเลขอ่ะ
มีใครมีตังค์ไหม
1 ถึง 200อ่ะประมาณนั้นนะออน
นั่นไงไอ้มี
โดนบัฟ
1 ถึง 200อ่ะ
แล้วต้องเด้งเท่าไหร่ story มั่วจัดเลยไม่ได้ดูละ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีดีซีโดนลุมห้ามา
ล็อกเก่ามันหายล็อกใหม่มันยังไม่มีใครตีติด
เออเดี๋ยวผมทำให้ครับผมลืมเลยอันเนี้ย ลืม
ไม่เลขเท่าไหร่
63 63เท่าไหร่
บอกสามไปด้วย
story 51ไอ้แฟงไก่จุกคุยกันประโยชน์
เอางี้พี่ปื๊ดคืนนี้ได้ไหม
ช่วยไปเอาผมมีชิงไอ้นี่เด้ผมมีชิงจ่าพัดเด้ผมกลัวไปไม่เต็มที่กับมันไงผมอยากให้คนที่เล่นไก่แจ็คเต็มที่มากกว่าไง
ผมไม่ได้โกง
ถ้าผมไปไม่เต็มที่มันเปลืองสล็อตเด้
จะเป็น skin อะไร
เข้าใจไหมถึงเลยไม่ได้ไป
ต้องรีคอมอะไรไหม
ต้องรี
อ๋อกูต้องกด delete อะไรใช่ไหม
กูถามมึงว่ามึงจะคายออริส
ปรับในคอม
น่าเบื่อหน่ายจะคายออมิส
ปรับในคอมก่อน
ใครว่าไฟแรกพวกมึงว่าใครไฟแรก
ใครตีกันใครตีกัน
อะไรนะ
RP
เลลิเปอร์
RP ใคร
เออเชี่ย
วาเลนเหรอว่า RP
ไหน
ว่า RP
ไหนใครรับแทง
กูเนี่ยรับแทงมา
เพราะว่า
เดิมพัน
ลองไปเคลียร์ซาสึเกะอยู่เหรอ
แต่
ได้เฮียแล้วมันเป็น story ไอ้เฮียจะใช้ความเป็นเพื่อนข้างนอกคุยกันมันไม่ได้
มีสุลต่าน
story คือ story ไปคิดเยอะเลย
RP ฟัง กิน วา
มาใครจะแทงวาเลนมาเอาเปล่าไอ้แฟงเอาเปล่า
ถามความมั่นใจ
มึงเอาเปล่ามึงไม่มึงเอาวาเลนเปล่ากูเอา RP เอาเปล่า มึงเอาไหม
ลง RP
ผมจะลง RP
น่ะ
เว้ย RP
ไอ้เฮีย
พี่หาน
อะไร
พี่หาน
ไม่ใช่
ไปดูบ้านวาเลนดิบ้านวาเลนเปล่า
1.8 ทั้งคู่
เฮ้ยทำไมเสียงกูกระตุกวะในเมืองอะ
แทงร้านได้800,000แทงร้านได้800,000มากูแทงสักล้านหนึ่งอะ
ใครแทงใครเปิด
ใครเปิด
202เนี่ย202เบอร์ใครไม่รู้
202เบอร์แก๊งไหนวะ
เบอร์แม่งพร้อมบิดจัดเลยเบอร์แม่งอะ ไปปรับ ABS วิ่งมาเท่าไหร่แล้ว
เนี่ย
ถ้าตอนผม stream ก็คือถ้าดูทุกวันอะลอง
บ้านใกล้กันด้วย
ผมอยู่หน้าบ้านอะ frame rate ผมวิ่ง70-80แต่เนี้ยผมมีแต่ผมอยู่ stream ไปด้วย
ระหว่างตำนานที่อยู่มาอย่าง
อยู่ในบ้านผมวิ่ง
ยาวนาน
150 160
ใหม่ใครเอาไป
2
เพิ่มมา40-50 เฟรมอะ
ไฟกับยันจบใครจะชนะได้หมดเลยน้ำ 1.8
เด้นี่ดูแน่นจัดเนี่ยอ่ะฮะ
ขอดูดิ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมครับ
เปิดประตูให้หน่อยได้ไหมครับ
เข้าเลยเข้าเลย
ตลอดลั่นไหมครับนี่
อันนี้ใครเปิดแทงอ่ะครับนี่
กูเล่นแค่240เฟรมเหมือนกันเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมครับ
ใครเปิดแทงวะว่าอันนี้วาเลนเปิดแทงว่าเบอร์202นะครับ
ไม่ได้เปิด
อยากแทง BBC อ่ะครับ BBC รับป่ะอยากแทง RP อ่ะสักล้านหนึ่งอ่ะ4 ล้านนะ4 คนในรถอ่ะมีใครรับป่ะ BBC อ่ะรวยๆอ่ะอยากเจอแบบคนรวยๆ
มาบ้านวันเลยมีแต่แทงอา
คนรวยๆเอ้าก็เผื่อเขารับไงเอาอะไรมีเอาไหมไฟแรกผมขอแทง RP 1 ล้าน
ปากมึงก็ดีแค่ไหน
เดี๋ยวเราอย่าหักหน้ากระดิ่งดิพี่อย่าหักหน้ากระดิ่ง
เออไอ้ปืนไอ้อ้อนมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงไงควายมาเลนมีใครรับไหมผมแทง RP ไฟแรกล้านหนึ่งอ่ะ4 คน4 ล้าน
มาผมรับ
อ่ะมาเอา
เฮ้ยมั่นใจว่ะ
นะ เอามาเอา
น้ำ18นะครับน้ำ18
อ่ะได้
น้ำ1.8
ได้อะไรได้อะไร
แสนใช่ไหมได้ล้านแปด
เลยเอารวมบินมาเลยครับรวมบินมาเลย4 ล้าน
รวมกันเลย
โอนมาที่ผม
ผมไม่ลงนะมึงเล่น
พี่จุกแทงไหม
แทง
1828เริ่มกี่โมงครับ
เริ่ม6 โมงเย็นครับ
182
นับไฟแรกแล้วกันไฟแรก
พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้เหรอ
ไฟแรกนะ
พรุ่งนี้เหรอ6 โมงเย็นใช่
1828
ก็คือผมแทงล้านหนึ่งถ้าตอนผมได้ล้านแปดถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่
โอเค
800,000ลงทุน1 ล้านอ่ะ
1828ใช่ไหม
นั่นแหละใช่ใช่ของผมนะเลขผมจะโอนทีเดียวพี่จุก
อ่ะโอนไปละ
1828โอเค
ไอยอนอย่างกลัวไอยอนอย่างกลัวไอ้เนี่ย
1840ครับ1840
มึงไม่กล้าไหนบอกมึงจะแทง QRP
1840
ไม่ผิดครับ
อย่างกลัว
1840ครับ1840
รับส่วนไหมครับรับส่วนไหมผมจะแทงวาเลนมีใครรับส่วนไหม
ส่วนเท่าไหร่ครับ
เข้าไหม
ครับ
เดี๋ยวเข้าไหม
ส่วน800,000
เบอร์อะไร
ส่วนล้านหนึ่ง
เบอร์876
ส่วนล้านหนึ่งครับส่วนล้านหนึ่งมีใครรับส่วนไหมครับผมส่วนล้านหนึ่ง
เอาพี่อ้อนอย่า
อันนี้แทง RP นะครับใช่ไหม
ใช่
ไอ้เหี้ยก็ความคิดเห็นไม่ตรงกันการพนันมันก็เกิดขึ้น
มึงเอาดิมึงเอาดิมึงแทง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 อะไรเนี่ย
รับไหมครับผมแทงวาเลน
กดบวกให้ผมด้วย
แทงวาเลน800,000มีใครรับไอ้ล้านหนึ่งมีใครรับไหม
6 โมงเย็นพรุ่งนี้
แทง
เฮ้ยพี่อ้อนก็อย่าหักหน้ากันตรงนี้ดิพี่
ไอ้อ้อนปัญญาอ่อนเหี้ยกลัวเสียตังค์จัดเว้ยไอ้นี่ส่งนี้แน่ไอ้เหี้ยนี่
พี่ฟังที่เรามาแทงวาเลนเพราะเรามาข่มมันให้ RP ชนะ